วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
นางฟ้าหน้าชมสวย
สักบาท108
ปีนามือนี้เฮาได้มาอย่าได้มอง
ร้อนลมสงกรานต์ชื่นบานเต็
มที่ ประเพณีขึ้นปีครั้งก่อนสงกรานต์หน้าร้อนล้วนแต่สาดน้ำสาดความไม่ดีทั้งปีให้สิ้น อย่าชนหยดรินเครื่องไม้เย็นช่ำปีนั้นเอ่ยน้องเคยได้สาดพี่มาปีนี้เจอพี่จะสาดน้ำน้ำอบ ดอกไม้เอาปนผสมไปรสใครก็ชื่นล้ำน้ำจิบ ปนน้ำจงใจไม้ทำนำพี่มาชอบน้อง
นี้นะครับ ในกำหนดการนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับท่านที่เคารพ หลังจากพระเจ้าพระสงฆ์ขึ้นประจำบนอาสน์สงฆ์ครบแล้วนะครับจากนั้น ก็จะ ได้ ถวายเครื่องไทยธรรม สำหรับผู้เป็นเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมดังที่นำเรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับ หลังจากถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จสิ้นลงนะครับจากนั้น พวกเราทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันขอขมาพระมหาเถระพระเถระที่เมตตามารับน้ำสงฆ์ในครั้งนี้นะครับ
สู่ปีใหม่ ฝูงข้าทั้งหลายภายใน มีพระวินัยโกศลเจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนารามเจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานีเป็นประธานหลายมีคำปรารถนา พระศรีสงเกตองค์พระแก้วบุษราคำเจ้าตามประเทศที่เมืองตน คนใดคนได้เห็นเศร้าอยากเอาผู้เฒ่าเห็นแล้วหายพยาธิโรคาข้าว
ภะคะวะโต สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต เทเรตรงซุ้มนี่แหละครับ ไปบ้านได้น้ำเด้อครับ มาตักเอาทางนี้เลยครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับท่านรองนิกรสุขใสครับ
ร้อนลมสงกรานต์ชื่นบานเต็ม ที่ ประเพณีขึ้นปีครั้งก่อนสงกรานต์หน้าร้อนล้วนแต่สาดน้ำสาดความไม่ดี ทั้งปีให้สิ้น อย่าชนหยดรินเครื่องไม้เย็นช่ำปีนั้นเอ่ยน้องเคยได้สาดพี่มาปีนี้เจอพี่จะสาดน้ำน้ำอบ
เป็นจุดหลัก ที่ให้
ดอกไม้เอาปนผสมไปรสใครก็ชื่นล้ำน้ำจิต ปนน้ำจงใจไม้ทำนำพี่มาชอบน้อง เรารื่นเริงวันสงกรานต์สำราญรำร้อน ท่ามกลางลมร้อนเล่นมอนซ่อนผ้าซ่อนความเสน่หา ทุกขณะมองแอบซ่อนรักภักดีเหมือนก่อนเล่นรำเล่นมอนแอบช้อนตาจ้องปีนี้นาข้าวปลาไม่ค่อยดี